สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายและทุกท่านนะครับอยู่กับผมเอง BossggAFK นั่นเองเนาะซึ่งวันนี้น่ะเรานั้นโกรธแบบ ผมจะร้องไห้จริงๆนะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Call of Duty Modern Warfare สอง นั่นเองหรือ Call of Duty Modern Warfare สอง ที่ยังเป็น beta อยู่นะเวลาตอนนี้นั่นเองโอ้โห คือ เดี๋ยวจะพูดไปไอ้นี่ไปแล้วกันเนาะคือตอนนี้เนี่ยทาง เอ ไอ เอส ได้จัดการแจกโค้ดให้คุณเล่นฟรีนั่นเองเนาะซึ่ง ผมไม่รู้ว่าเขาให้เล่นฟรีกี่วันนะแต่ผมเดานะสามวัน <coughs> เขาแจกจริงนะบลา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 เราไปอ่านโอเค โอเคมันต้องออก Call of Duty Modern Warfare สอง Open Beta ผมขอขอบคุณบุคคลนั้น เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้โหไม่ได้แต่ Call of Duty แบบนี้ beta สามวันโอเค อันนี้แบบผมผมไปดูแหละคือ Call of Duty ภาคนี้มันมีงานด้วยชื่อ Call of Duty Next นั่นเองอ่ะมี Quick Play อันนี้โหมด Third Person โหมดบุคคลที่มุมมองบุคคลที่สาม อันนี้ Calling Card มี Calling Card Blue อันนี้ Chopper Down เอ้ยเออ Copper Down หรืออะไรแหละผม ตกใจเลยนะ อ่ามีตัวละครสองฝั่งเหมือนเดิม สามารถ อ่าไปโค้ดบ้าบ้าบ้าโอเคโอเคโอเคบอกว่าเหมือนแบบเอ้ยอ่านอ่านก่อนนะโอเค โอเคเราเอามีโหลดเอาให้แต่งประมาณนี้ <laughs> โคตรสวยเออเอาไอ้นี่แล้วกัน นี่ <laughs> ไป เขาบอกเซนเซอร์สไลด์ไม่ได้ นี่ เอ เค โคตรสวย ศัตรูมา กดสองครั้งเพื่อเป็นการมาศัตรู เฮ้ยศัตรูมันตายง่ายจังเลยอะใน Warzone นี่มันไม่เท่านี้เนี่ย เฮ้ยเพื่อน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  โซขนาดนี้ได้อ่ะลองดูนะเฮ้ยเฮ้ยศัตรู นี่สามารถนี้ได้แฉกชิงแหม ผมถูกใจการที่โหลดภาคนี้มาก เฮ้ยใครอะเพื่อนเหรอ โอ้ คืออะไรอะ เอฟ โฟร์ เปลี่ยนเปลี่ยน เอ็ม โฟร์ แน่เลยวะผมไม่รู้มันเลขปืนอะไรอะ โอ้มันโหตายตายที่สกอร์หายด้วยเหมือนเหมือนเปี้ยเลยไอ้ เฮ้ยชอ โอเคได้ ผมเป็นสายปิดประตูอยู่แล้ว โอ้ยมันซูมใกล้แบบใกล้มากอะ อะไรนะอัตโตสไลด์ เย่ กดแบบอะไร control อันนี้ล็อกล็อกอะไรสักอย่าง โอ้ victory ตาแรกก็ victory แล้วหน้าจอเป็นอะไรอ่ะ บทบอกว่า ทำดีว่า Play of the game Inside อันนี้เราเป็นฝั่งอะไร
Moving here.
ไปทางนี้ อันนี้ต้องการแรกแล้ว ศัตรูไปหนึ่งอะ เฮ้ย
What?
ผม
Moving here.
ผมผมไหวตัวช้าไปหน่อยว่ะนี่เวลาชุบชิงศัตรู เก็บของซ่อนก่อนแล้วกัน โอเค เราได้ฝั่งศัตรูไปแล้วอันนี้ฝั่งเราช่วยเหลือหรือฝั่งอะไรวะผมงงอยู่ตอนนี้งงอยู่จริง ช่วยช่วยนะช่วยช่วย ได้ร้อยแตกแล้วอ๋อเป็นการช่วยเหลือเพื่อนเอ้ยศัตรูเขาเรียกอะไรวะ
Loading.
ฝั่งข้างๆอะ ชุบได้หมอ โคตรตกแจ้ เต็มปาก เดอร์ เอฟ โฟร์ ผมอ่านไม่ทัน report กด enter ได้ report แบบอันนี้โกง เอ่อพิมพ์ข้อความซ้ำอันนี้อะไรผมไม่แน่ใจว่ะ อันนี้น่าจะเป็นแบบพิมพ์ข้อความแย่นี่ก็ข้อความแย่เหมือนกัน โอ้ตาที่จบแล้วแล้วก็อะไรนี่แหละผมฟังไม่ทันจริง อะไรมั่งมี โอ A L L A C H M A L M M N N ห้าห้าหกอันนี้ เอ็ม โฟร์ เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบหก อันนี้คาชัสหรือ เอ เค เจ็ดสิบสี่ ยู สักอย่าง อันนี้ SCAR ผมว่า SCAR ปืนนี้ SCAR รูปร่างเหมือน SCAR เลย Battle Rifle น่าจะเป็นแบบปืนที่ เออคล้ายคล้ายๆกับ อะไรวะผมนึกนึกประเภทใน Warzone ไม่ออก แต่ช่างมันกัน อันนี้ เอส เอ็ม จี เอส เอ็ม จี เป็นสามกระบอกคือ เอ พี ห้า ที่มันชื่อพิสดารมาก เฮ้ย อ๋อ เปลี่ยนมาจากนี่เองแล้วก็ Fennec อันนี้ shotgun มีนี่ แอล จี มันมีอย่างนี้ โอเค มีอย่างนี้แต่งไง แต่งไง กดอาร์เออ นี่แหละ เอออย่างเงี้ยเนี่ย มันจะเป็น base พวกเนี้ย อะไรก็ว่ากันไป มันจะเป็น base ของพวกนี้หมดเลย base บางปืนมันก็มี base มาจาก เอ็ม โฟร์ อย่างเงี้ย เอ้ย เราใส่บาเรลได้ เอาไปได้เหรอ มันก็ใส่ได้ซะอีกนะ เกมเมอร์ magazine กระสุน แต่งในห้า ห้าประเภท ชาม อุ้ย นี่คืออะไรอ่ะ ไม่ get อ่ะ สติกเกอร์ อ่ะ ไปเลย อันนี้คืออะไร ว้าว กดไงกดนี้เหรอ ว้าว ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้จนจบนั่นเองเนาะหากผู้ชมเนี่ยชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยเองเนาะก็ <coughs> สำหรับวันนี้เนี่ย ก็บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวขอตัวไปเล่นก่อนนะครับ <laughs>